วันนี้อยากบอกอะไรกับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านรวมไปถึงคุณผู้ชมที่ชมไลฟ์อยู่ไหมพี่บอลเห็นหลายคนไลฟ์เลยวันนี้
ค่ะก็เป็นเรื่องสำคัญอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่ก็เก็บมาสามเดือนซึ่งเป็นการถือเคล็ดนะคะวันนี้ก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆที่ จะได้บอกทุกคนนะคะ ท้องจริงๆ
ไหน
ไหน
อุ้ย
มันขึ้นชัดเลยอ่ะ
อันนี้
ชัดแล้ว
แล้วมารักตัวเนี่ย ทำไมมารักตัว
เอ้ย
เอาแบบจุ่ม
ไม่ได้บอกใครเลยนะตอนตรวจอ่ะ
มารักตัว
จริงเหรอ
อืม
อาโลกับบุ้ง
ไม่รู้
นอนเล่นเกมอยู่ไปนอนดูหนังอยู่
อุ๊ย เราจะมีครอบครัวแบบสมาชิกเพิ่มอีกแล้วคนหนึ่งนะคะทุกคน
โอ้ยน้ำตาไหล
เสียงที่เธอได้ยินนี้คือเสียงหัวใจฉันคนนี้
น้ำตาไหล
ที่มันดังเป็นชื่อเธอและรักข้างในที่มีมันล้นปรี ลองฟังและแต่น้องเฮอโอ้โหมันแนบที่ใจฉันและสองเราสบตากัน บอกฉันสิว่าเธอก็รู้สึกเหมือนกันในตอนนี้
ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆที่ จะได้บอกทุกคนนะคะก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีของเราสองคน
ครับ
มีน้องได้สามเดือนแล้วค่ะ
อ๋อ ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะครับกับการที่นอกจากสองคนเนี่ยจะมีความรักให้กันมามากแล้วตอนนี้พยานรักที่สำคัญสามเดือนแล้วที่พวกเราจะต้องยินดีนะครับกับทายาทของคนในวงการบันเทิงของเราอีกหนึ่งคนนะฮะทุกท่านเสียงปรบมือต้อนรับทายาทสามเดือนที่น่ารักของเราหน่อย เอาอย่างนั้นเลยเหรอครับพี่ล่า เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันต่อว่าหลานของพวกเราเนี่ยผู้หญิงหรือผู้ชาย พี่ล่าว่ายังไงฮะ พี่ลู่เหรอฮะ พี่ลู่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย พี่เจเน็ตพี่เจเน็ต พี่เจเน็ตว่าไง <laughs> นะ
ค่ะคือ จริงๆหนูอะ ไม่เคยปิดเลยนะทุกคนที่มาณที่นี้ส่วนใหญ่ก็น่าจะรู้หมดแหละ
ครับ
ใครถามก็บอกคือเป็นคนที่เก็บไม่อยู่เวลาดีใจหรือว่าตื่นเต้นหรือว่ามีเรื่องอะไรแต่ว่า
อืม
สามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยคือเราถือเคสแล้วอยากให้น้องแบบแข็งแรงก่อนแล้วก็ค่อยมาบอกกับทุกคนรวมถึงพี่ๆนะคะแล้วก็
ครับครับ
เอฟ ซี ที่อยู่ในไลฟ์ด้วยนะคะคือหนูไลฟ์ทุกวันช่วงหลังๆมาหนูอาจจะไม่ค่อยได้ไลฟ์เพราะว่าแพ้หนักมากใช่ค่ะก็
เหรอ อาการเป็นไงบ้างครับช่วงนี้
แบบ
ขอถือโอกาสสัมภาษณ์แทนพี่ๆสื่อเลยที่แบบว่าดูไลฟ์อยู่
เวียนหัว เวียนหัวค่ะแล้วก็แบบ คลื่นไส้คืออาการหนักอยู่พอสมควรค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจากนี้เป็นต้นไปหลังจากที่ทุกคนรู้แล้ว เราก็จะแพ้หน้าไลฟ์ได้ ต่อไปก็ทำงานเต็มที่เจอกันในไลฟ์ทุกวันแน่นอนค่ะ
อาโล่ล่ะครับ มีแพ้ท้องแทนธัญญาบ้างไหมฮะ มีบอก
จะกินลาบครับตอนดึกน่าใช่แพ้ใช่ไหมครับเนี่ย
เจ้าหิวแล้วล่ะ
โอแมนฮะ
เจ้าหิวอ่ะนะเพราะเป็นแพ้แล้วเจ้าหิว
ค่ะก็ จากนี้ไปนะคะ ก็ทุกคนก็จะมี
ไหนแน่มือนี่
อ๋อรู้สึกตื่นเต้นครับตื่นเต้นหลายที่
หลายบอ
หลาย
ซ้ำไหน
ทำแบบหลายเลยแหละเพราะว่าเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้าย
เอออยู่เป็นอยู่เป็นว่าดี
เป็น
เอ่อความรู้สึก ต่อธัญญาเป็นจังไหนแน่
อ๋อความรู้สึกต่อธัญญาก็คือ ฮักหลาย แต่ว่าที่มีการผิดกันแน่เถียงกันแน่ก็ยังฮักคือเก่า ก็สิฮักตลอดไปแล้วก็สิดูแล คือทุกคนฮักธัญญาดูแลตามที่ทุกคนฮัก
โอ้โห ธัญญาล่ะครับ รู้สึกยังไงบ้างวันนี้
ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ รู้สึก ดีใจที่ได้เห็นหน้าทุกคน คือจะบอกว่าวันนี้ เชิญมามีแต่คนสำคัญเลย แต่ว่าไม่ใช่ว่าที่ไม่ได้มาไม่สำคัญนะคะ คือ
ครับ
วันนี้เป็นพิธีแบบย่อมๆเล็กๆนะคะก็
อ่า
จะเป็นแบบว่าเราอยากทำให้ถูกถูกประเพณี แล้วก็เลยจัดแบบเร่งรัดนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวเชิญทุกท่านในงานแต่งงานใหญ่แล้วกัน
เออ
<laughs> ใช่กลัวแบบกลัวทุกคนแบบน้อยใจว่าอุ๊ยไม่ได้บอกเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่เพราะหลายคนถามบอกว่าวันนี้ เอ๊ะ เป็นงานแต่งหรือเป็นงานพิธีหมั้นของธัญญา
ใช่ ค่ะเป็นเป็นพิธีมั่นเฉยๆนะคะก็เดี๋ยวถ้าเป็นงานใหญ่เมื่อไหร่ก็เชิญทุกคนแน่นอน
พิธีหมั้นก่อน เออ แล้วความรู้สึกที่มีต่อเจ้าบ่าวของเราล่ะฮะ อาโลล่ะเป็นยังไงอุ๊ย
ก็ รักค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเอ่อจริงๆเราสองคนเป็นคนเป็นเป็นคู่ที่ หลายคนถามมาว่าเคยทะเลาะกันบ้างไหมเคยดูแบบดูเหมือนไม่ไม่น่าจะทะเลาะกันแต่จริงๆอ่ะถ้าอยู่กันสองคนคือทะเลาะกันบ่อยมาก <laughs> แต่ว่าแต่ว่าก็เหมือนเหมือนเป็นการทะเลาะที่เรื่องเล็กๆน้อยๆจะไม่ได้แบบเป็นเรื่องใหญ่นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็โกรธง่ายหายเร็วกันอ่าถ้าเกิดเป็นหน้ากล้องหรือว่าเป็นข้างนอกเนี้ยก็จะไม่เห็นว่าเราแบบทะเลาะกันเลยแต่ว่าจริงๆแล้วคือ
อืม
รักแล้วก็วันนี้คือ เขาตัดตัดสินใจก็ยังงงๆอยู่นะว่านี่ตัดสินใจจริงๆแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยก็วันนี้
อื ม
คือฝากชีวิตไว้ด้วยแล้วก็อยากให้ดูแลเขาแล้วก็ให้รักเขาเยอะๆ
โอ้โห โอ้ปรบมือหน่อยสิครับ เป็นธรรมดาคือลิ้นกับฟันครับ คู่รักมันมีอยู่แล้ว แต่สิ่งสำคัญคือโกรธง่ายหายให้ไวนะครับ อย่าปล่อยไว้นาน นี่แหละคือข้อสำคัญของชีวิตคู่
จริงๆหนูอะ ไม่เคยปิดเลยนะทุกคนที่มาณที่นี้ส่วนใหญ่ก็น่าจะรู้หมดแหละ
ครับ
ใครถามก็บอกคือเป็นคนที่เก็บไม่อยู่เวลาดีใจหรือว่าตื่นเต้นหรือว่ามีเรื่องอะไรแต่ว่า
อืม
สามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยคือเราถือเคสแล้วอยากให้น้องแบบแข็งแรงก่อนแล้วก็ค่อยมาบอกกับทุกคนรวมถึงพี่ๆนะคะแล้วก็
ครับครับ
เอฟ ซี ที่อยู่ในไลฟ์ด้วยนะคะคือหนูไลฟ์ทุกวันช่วงหลังๆมาหนูอาจจะไม่ค่อยได้ไลฟ์เพราะว่าแพ้หนักมากใช่ค่ะก็
เหรอ อาการเป็นไงบ้างครับช่วงนี้
แบบ
ขอถือโอกาสสัมภาษณ์แทนพี่ๆสื่อเลยที่แบบว่าดูไลฟ์อยู่
เวียนหัว เวียนหัวค่ะแล้วก็แบบคลื่นไส้คืออาการหนักอยู่พอสมควรค่ะแล้วก็เดี๋ยวจากนี้เป็นต้นไปหลังจากที่ทุกคนรู้แล้วเราก็จะแพ้หน้าไลฟ์ได้ต่อไปก็ทำงานเต็มที่เจอกันในไลฟ์ทุกวันแน่นอนค่ะ
อาโล่ล่ะครับ มีแพ้ท้องแทนธัญญาบ้างไหมฮะ มีบอก
จะกินลาบครับตอนดึกน่าจะแพ้ใช่ไหมครับเนี่ย
เจ้าหิวแล้วล่ะ
โอแมนฮะ
เจ้าหิวอ่ะนะว่าเป็นแพ้แล้วเจ้าหิว
ก็ จากนี้ไปนะคะก็ทุกคนก็จะมีสมาชิกเพิ่มอีกหนึ่งคนแล้วก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายค่ะแล้วก็หนูก็คือแม่เลี้ยงเลี้ยงมาเติบโตมาแล้วก็ได้เป็นศิลปินเราก็รู้สึกว่าแม่เลี้ยงเรามาดีมาก
เออ ครับ
หนูก็ คิดว่าหนูจะทำหน้าที่แม่ให้ดีที่สุดแล้วก็จะเลี้ยงเขาขึ้นมาเติบโตแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะ
พี่บอลเชื่อครับว่าด้วยความรักของทั้งสองคนแล้วเป็นคนคุณภาพทั้งคู่จะสามารถเลี้ยงดูนะครับ น้องได้เป็นอย่างดีด้วยรวมไปถึงความรักจากพวกเราที่จะโอบอุ้มน้องทั้งสองไว้ตลอดด้วยนะครับ ทุกท่านเสียงปรบมือด้วยนะครับถือได้ว่าวันนี้เป็นเรื่องราวดีๆของพวกเรา หลายท่านอาจจะทราบแล้วหลายท่านอาจจะเพิ่งทราบก็ถือโอกาสนี้ในการแสดงความยินดีร่วมกันด้วยนะครับเราจะเริ่มต้นผูกข้อมือเพื่ออวยพรนะครับให้กับทั้งสองท่านพร้อมกับอวยพรให้กับเบบีของเรานะครับที่ ตอนนี้สามเดือนแล้วจะได้แข็งแรงแข็งแรงแล้วก็พวกเราก็จะรอวันที่ได้พบกับหลานของพวกเราด้วย
ค่ะ
นะครับ
อันนี้ก็ต้องขอบคุณทางศิวาลัยนะคะขอบคุณ
อ่า
ที่ศิวาลัยมากๆเลยที่แบบเนรมิตงานเล็กๆแต่ดูแล้วไม่เล็กเลยเข้ามาคือ
ครับ ไม่เล็กเลย
รู้สึกอบอุ่นมากๆนะคะแล้วก็ คิดว่าทุกคนก็น่าจะประทับใจนะคะกับคาเฟ่ใครที่อยู่แถวนี้ก็สามารถแวะเวียนมาได้
ครับ ศิวาคาเฟ่ลาดพร้าวร้อยสามสิบนะครับ
ใช่ ลาดพร้าวร้อยสามสิบแล้วก็วันนี้อยากจะขอบคุณพี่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 กอล์ฟสุกิตค่ะ
ครับ
ประธานผู้บริหาร อาร์ เอส นะคะซึ่งเป็นคนที่ดูแลหนูแล้วก็
ครับ
เรื่องการงานเนาะคือหนูรู้สึก วันแรกที่หนูโทรไปบอกพี่กอล์ฟว่าพี่หนูมีน้องนะอะไรเงี้ยพี่กอล์ฟยินดีด้วยมากแล้วเราแบบเรารู้สึกว่าเรา ปลื้มปลื้มใจที่แบบ เขาน่าจะตกใจอะไรเงี้ยแต่เขาแบบแสดงความยินดีด้วยมากๆหนูก็เลยอยากขอบคุณพี่ก๊อฟมากค่ะแล้วก็พี่ก๊อฟก็ช่วยแบบเอ้ยเดี๋ยวเราทำนู่นทำนี่กันไหมอย่างเงี้ยค่ะกลับกลายเป็นว่าพี่ก๊อฟช่วยช่วยหนูในการวางแผนต่างๆค่ะ
ครับ
ก็เลยอยากขอบคุณมากแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่มาในวันนี้นะคะขอบคุณแม่ครูกับอาจารย์สุบินค่ะแล้วก็
นะ
ขอบคุณทุกคนเลยคือจริงๆขอบคุณไม่หมด <laughs> ค่ะก็ ขอบคุณที่มาร่วมแสดงความยินดีวันนี้ค่ะ ลมหายใจ ลอยหลุดไปในนาทีนี้ที่หัวใจ ลอยหลุดไปทันทีที่สบตาเธอหยุดยั้งวันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้ ได้พบเจอกับเธอ ก็รักเธอ